สิ่งที่หนูอยากถามคืออะไรนะลูก ทำไมหนูถึงยังรอเขาอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติจะตายไป ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูมันคืออะไร มันคือแค่รักเราไม่เท่ากันนะลูก เรารักเขา เราไม่เห็นอยากมีใครเลย เขารักเรายังไงอะถึงมีอีกคนหนึ่งถูกปะ เวลาที่คนที่เรารักมาก เดินไปจากเราอะความเศร้าความเสียใจ อยากร้องไห้ อะไรก็ตามแต่มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดอยู่แล้วนะคะ มันเหมือนเวลาเราเป็นแผลลูก วันนี้แผลมันสดสดอยู่ มันก็เจ็บมากเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวเวลามันจะทำให้แผลหาย มันอาจจะกลายเป็นแผลเป็น เคยเป็นแผลเป็นไหมคะ จับแล้วรู้ว่ามันเป็นแผลแต่ไม่เจ็บแล้วนะคะ ถามว่าวันนี้หนูต้องทำยังไง หนูไม่ต้องทำยังไงลูก เสียใจก็ร้องไห้ น้ำตาเป็นของเราไม่ได้ซื้อหาใครมาไม่ต้องเสียตังค์เนาะ แต่ร้องไห้เสร็จแล้วต้องเช็ดน้ำตาแล้วเดินต่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ไปเจอเอาคนที่เขาไม่รักเรา เรายิ่งต้องรักตัวเองให้มากๆ วันไหนที่เขามองกลับมา เขาต้องเห็นเราเป็นคนที่มีคุณค่า ไม่ใช่มองกลับมาแล้วเห็นคนคนหนึ่งซึ่งแบบอ๋อเพราะฉันทิ้งไปเธอก็แย่เลย ชีวิตเธอก็พัง เสียผู้ชายคนหนึ่งไปแล้วยังต้องเสียอะไรอีกหลาย ๆ อย่างในชีวิตมันไม่คุ้มนะคะ วันหนึ่งเวลาเดินผ่านไปหนูก็จะได้เรียนรู้ว่าบังเอิญหนูโชคร้ายที่แค่ไปรักผู้ชายหลายใจคนหนึ่งเท่านั้นเองแหละ